Fearise ไก่ตันตันตัดไอสัตว์อดดูหนังโป๊ไว้ดิเฮียวันนี้เรามีบริการขายไก่ใส่บัตรขายไก่ใส่สปินขายไก่ใส่เงินนอกจากนี้เราไม่ได้ขายไก่ UBG Netflix YouTube Premium ไก่ตัน Bloxfruit กูก็มีนี่มึงดูดูดู6มัดนี่โอเด้ง55 บาทไอ้เหี้ยถูกกว่าหลายล้านอีก ซื้อด้วยครับผมจะตามไปกินข้าวโอ้ นี่ก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งนะครับจนกระทั่งผมโดน easy ดูดูดูมึงดูมึงดูมึงดูหน้าไอ้คนด่า easy กูไอ้เหี้ยกูซัดกับมันหน้าแทบอยู่มาบอกกู easy ไอ้นาปลาหมอคางน้ำไอ้ปลาสลิดไอ้ชีวิตบัดซบ ถ้าเพื่อนกูไม่แจกกูได้แบกมึงเข้าโรงแน่ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่เกมแล้วครับนี่มันสงคราม นะตะกี้บอกง่ายใช่ไหมเปรตมึงมาบ้านกูดิตะกี้แม่งแหลกชิบหายเลยทุกคนผมโดนซัดแบบนัวมากอะแบบทั้งปิงทั้งโอ้โหวัดเถอะปากพ่อมึงอะเชี่ยแล้วตอนนี้ผมว่าผมโดนยับอีกแน่เลยไม่ใช่ map โปรดผมด้วยดิโดนตีนี่ผมบอกเลยกระจุยกระจายกลายเป็นโกโก้คันแล้วมาเล่นสามตา deck ผมยัง late game ต้อง gameplay หน่อยแล้ววะมาครับท่านผู้ชมเราจะซัดมันกันไอตัวที่พิมพ์ easy ใส่ผมนี่ชื่อไมกี้นะอันนี้ไมกี้ อุ๊ย โอ้ ping แย่มากอะไรครับเนี่ย มันขนาดนี้นะทุ่มแม่งเลย ผมต้องซัดมันนะทวงคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผม
แตก
<coughs> เรียบร้อยเดี๋ยวเราต้องปากแซบใส่เขาหน่อยนะครับหลังบินตานี้เขาจะล่อผมไปนะ เรียบร้อย เปิดไปแล้วครับ easy ไปก่อนเดี๋ยวตานี้บอกเลยว่ากลายเป็นชโดสงครามมึงต้องเจอกูหน่อยแล้วมึงพิมพ์ว่าแบบ that was easy ในตอนท้ายเกมอ่ะกูพูดจริงเพื่อนกูอีกคนนึงทำที่อะไรไม่ได้เลยมึงนี่แบบ หลายรอบนะสัส โอเคเขาซัดผมเข้าตรงนี้ สบายสบาย ปลูกต้นไม้ก่อนนะ เป็นชาวสวนโอ้ดูล่วง แคนนี่จะไหวเขาไหมแคนนี่ดูดีนะครับอุ้ยแคนนี่ดูดีดูฉลาดดูมีการหักมุม อีกคนตายแล้วนะผมว่าไหวผมว่าเคนนี่ไหวไปเคนนี่เล่นที่สูงไว้แคนนี่วิ่งหนีนะฮะ ไมกี้มีทอนกับหัวใจมีลูกตาด้วย เคนนี่ไม่ไหวครับใครจะไปไหวกับแบบเฮียนี่วะไอ้สัตว์ easy นะ มาแล้วมันรับคำท้าผมแล้วนะทุกคนนี่คือความชอบธรรมนะครับเขา easy มาเรา easy กลับแล้วเรา easy ไปเขา easy กลับอันนี้แฟร์นะผมไม่ได้ toxic นะคือเขาเปิดมาอย่างเงี้ยใครจะไปยอมใช่ไหมเป็นคุณคุณไม่ยอมหรอกโดนอย่างเงี้ย บอกเลยว่าตานี้ผมต้องชนะให้ได้ผมจะทำเขาร้อนแล้วเราจะบิดหนีกัน โอ้โหเคนนี่แม่งขึ้นไปแล้วเคนนี่ล่วงนะครับเราจะวิ่งหนีก่อน อุ้ยอุ้ยมา ปลูกต้นไม้นะ ผมต้านในนิดหน่อยเลือผมไหว ดาวสแลมไปโดนกระจุยกระจายหมดต้องวิ่งแล้วนะครับไม่วิ่งไม่ได้แล้วนะไม่วิ่งไม่ได้นะ โหดานอย่างเฮียปีนก่อน อุ๊ สวย สวยสวยกูตายพูดอะไรกูมันก็จังวะ มันยิ้มแล้วมันยิ้มแล้ว โอ้ fail running class นี่มันล้อผมสอบตกวิชาวิ่ง อันนี้เรื่องจริง ตอนเด็กวิ่งไม่เร็วนะครับผมอ้วนนิดนึง มึงมานี่ เดี๋ยวเราจะรอเขานะครับ ว่าเขาจะวิ่งมายังไง คือมันมี2ตัวมันลุมอ่ะ คือการ์ดดีแค่ไหนมา2ก็ไม่ไหวนะครับ การ์ดมันค่อนข้างโกงด้วยมี smoke ไอ้ smoke นี่จันไรนี่ไปชัยเยมากเป็นพิเศษเฮ้ยจุ๊บ มาดิล่อนะครับ เราล่อมา ผมจะวิ่งอยู่ในนี้นะ หวังให้เขาแบบเข้ามาใกล้ๆผม แล้วเราจะบิดไข่แดงมันกัน แล้วเคนนี่ไปไหน เอาเคนนี่ลูกพ่อวิ่งแล้วเขารอ smoke นะ คือมึงเครื่องเป็นชายชุดดำเหรอ เจียเคนนี่เคนนี่อย่างโง่ เคนนี่โง่มาก แม่งวิ่งเข้าไปในควันเขาไอ้เหี้ยนั่นมันจุดยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความมั่นใจเดี่ยวๆของสตูนะเว้ยเคนนี่ มึงกลับมานี่เลย โอ้โอ้โอ้เขาทนไม่ไหวละผมชอบสู้เลยนะครับ มันเป็นจุดถนัดผม โอ้บ้านกูก็จะตายได้ ผมรีเลือดผมรีเลือดสู้รีเลือดสู้ โอ้ยังดีนะมี skill ต้าน สวย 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 เคนนี่เคนนี่ต่อยเคนนี่เคนนี่ลุม ทุ่มโอ้โหเคนนี่สวยมากสวยมากเคนนี่โอ้โหเคนนี่แม่งพระเอกในหัวใจผมจริงๆทำดีมากเคนนี่คนใส่หมาดอนที่เชื่อใจได้เสมอเลยเนี่ยผมว่าแล้วสกอร์ตอนนี้ 2-2 นะครับ หมายความว่าถ้าผม <coughs> ชนะในตานี้ เราจะได้พิมพ์ easy ใส่เขากันแล้วมันจะไม่จบแค่นี้แน่เขาจะสู้กับเราไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยเคนนี่แม่งเลือกด่าน water park อะมัน อ้าว อ้าวมีคนตกนะครับ เขาสอบตกวิชา dance นะครับแหมไอ้เต้าก็ วิ่งหนีวิ่งหนีเขาจะวิ่งหนีไปเรื่อยๆนะครับแล้วเขาจะรอจังหวะที่เราเผลอแล้วจะทุ่มเราลงพื้น แล้วก็กระทืบเราแบบแครกเกอร์เปาะแปะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งตามนะครับแต่เคนนี่วิ่งว่ะเคนนี่เป็นประสาทเฮ้ย อ่ะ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยลุมลุมลุมเออ easy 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 นี่คือความเที่ยงธรรมไอสัตว์มึงพิมพ์ easy ใส่กูตาตะกี้ครับไม่มี no GG that was easy easy โอ้เขาด่าผมสแปมสแปมแล้วไงที่มึงสองคนลุมกูยังไม่ว่าอะไรเลยเขาเรียกว่าความชอบธรรมนะครับทุกคนเราจะเปิดตัวใหม่นะผมจะเปิดห้องเราจะเปิดห้องเป็น 2-2 ปะทะ 5นะครับผมรู้ว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมาแน่นอนนะครับ deck ผมเนี่ยเป็น deck late game นะครับเพราะว่าแอมวิสตูปิดอ้าวแมงดากูโง่ deck ผมเป็น deck late game นะครับมันต้องเก็บการ์ดเยอะมากเก็บพวกทอนพวกแบบปิงอะไรเงี้ยไม่งั้นเล่นไม่ได้เขาไม่มาว่ะเขาไม่มาผมจะเล่น 5-5 สกอร์5 point เท่านั้นนะครับเพราะว่า deck เราเป็น deck late game แต่เขาเหมือนไม่มาว่ะอ้าวเขาไม่มา เดี๋ยวเราจะบอกเคนนี่ก่อนนะเคนนี่นี่ผมไม่รู้จักนะผมจะบอกเขาว่าฟ้องเคนนี่ก่อนนะครับว่าเขา toxic ก่อนนะมันเป็นความชอบธรรมนะครับแล้วเราแบบเปิดกลก่อนเนี่ยมันไม่แฟร์นะครับคนดูจะว่าได้ว่าเราเนี่ยไม่มีวุฒิภาวะแต่ถ้าเราโดนต่อยก่อนแล้วเราต่อยสวนเนี่ยเขาเรียกว่าการป้องกันตัวเองนะครับเหมือนศัตรูเราจะยังทำอะไรอยู่นะรอได้ครับผมสุ่มของรอก็ได้ โอ้โหลิโพกระทิงแดงแม่งเอาฟอสไตมาชิบหายงกมาก ping ก็เยอะโอ้โหมันขึ้นไป600ได้ไงเนี่ยนี่ที่ไหนครับเนี่ยนี่ที่ไหนบอกกูสิ ping ลดแล้วนะผมว่าเซิร์ฟไม่ค่อยดีช่วงนี้ ping ขึ้นมากครับเพราะผม ping ดีผมอาจจะไหวกับเขานิดนึงมั้งนะเราจะเล่น5แต้มนะครับเฮ้ยมึงอะมาน่ะ มาทำไมใครโตไปอันนี้สร้าง3แต้ม5 point ผมไม่เล่น3นะผมเสียเปรียบบอกเขาสร้าง3 5แต้มก่อนผมอยากสู้กับเขาในฐานะ5แต้มนะครับมันได้เปรียบกว่า มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วไอ้ไมกี้มึงเข้ามา toxic ไอ้สัตว์ มาโอ้โหแหลกมากแหลกมาก ping ขึ้นเป็นพันนะทุกคนผมจะไหวได้ไงอ่ะปิดทุกอย่างกันผมจริงจังกับตานี้นะมันเป็นคอนเทนต์น่ะผมบอกแค่เคนนี่เลือก boxing นะครับเคนนี่ไม่เลือก boxing ครับโอ้โหแม่งเอาเรือยอชต์เคนนี่กูแบกมึงตาตะกี้มึงไม่ฟังกูชิบหายโอ้โหไพ่ขึ้นสวยนะครับเคนนี่มึงไม่ฟังกูอะ I don't like this map bro เคนนี่แม่งอยู่เหนือการควบคุมของผมโอ้โหเคนนี่อะไรเนี่ยกูแบกมึงนะเว้ยตาตะกี้นี่ตันไปตั้งหลายหมัดเคนนี่เอ้ยลูกพ่อตานี้แบบนี้ก็โอเคครับมันมีจุดยุทธศาสตร์ให้ยืนหลายอย่างแต่ผมไม่ชอบบนหลังคาเท่าไหร่มาครับมาศัตรูอยู่2คนนะครับมี อ้าวไอ้กล้วยปิ้ง กูโดนเข้าหลัง ผมต้องเสกต้นไม้ละไม่งั้นเดี๋ยวตาย เราจะทำให้เขาอยู่ในต้นไม้นานที่สุดนะครับมันเป็นเรื่องของความโรแมนติกเอ้ยสวยใครวางระเบิด ไม่รู้ใครระเบิดเอ้ยกระทืบมึง ระเบิดใครว่าเคนนี่มึงพกระเบิดมาทำไมบนเรือเนี่ยมันลองมาเที่ยวกันนะเว้ยเรือยอชต์นะ ไอ้เคนนี่เอ้ยลุมต่อยชนะ ทำไงครับนักเรียนแน่นอนครับคุณครู easy ทุกคนอาจจะมองว่าเลือนนะครับแต่เขาเปิดก่อนคือถ้าเขามาร้ายเรามาร้ายกลับมันแฟร์เว้ยมันแฟร์ผมรู้พวกคุณอาจจะไม่ชอบอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็ช่างแม่มันละกัน ไอ้มันเป็นคอนเทนต์น่ะ ส่วนตัวก็คอนเทนต์ก็เลื้อนด้วยตัวน่ะสปา smoke อีกเคนนี่โดนลุมตอกตายนะครับเอาวางระเบิดใส่เว้ยเคนนี่ชิบหายแล้วเคนนี่โดนไล่ตุ๋ยนะครับ เคนนี่กำลังตกเป็นเป้าหมายของนักฆ่า2คนเคนนี่ไอ้สัตว์โอ้ ชิบหายมันลุมเคนนี่ผมแล้วเคนนี่ตายนะครับ ดีมีต้นไม้ปลูกอยู่วิ่งหนีนะครับเราต้องวิ่งไปเรื่อยผมไม่สู้พวกเขาตรงๆนะครับมันมี2คนโดนเข้าไปนี่น่าจะตายนะครับเราต้องแยกความก้าวความบ้าบิ่นถ้าผมมีการเลื่อนนะบอกเลยว่าต่อยยับอ่ะเอ้ยเอ้ย สวย วิ่งวนกูวิ่งวน อ้าวปา smoke ไม่คุยครับไม่คุยกูไม่คุยกับคนเล่นควันนี่บุหรี่เป็นภัยต่อสังคมชิบหายละ อุ้ย เกือบรอเกือบรอเกือบรอแต่ตุยเกือบรอแต่ตุยตุยไหมตุยหรือเปล่าโอ้โหแม่มึงอ้าวมันมาแล้วคำนั้นมาแล้วมันจะพิมพ์ไหมมันจะพิมพ์หรือเปล่า Bro is not running simulator เอาล้อ มึงก็ทำไมกี้กูพิมพ์อังกฤษไม่เก่งเฉยๆหรอกกูเลยไม่เถียงมึงมึงก็วิ่งตาตะกี้นะมึงวิ่งวิ่งเยอะอย่ามาทำตัวแอคน่ะแหละว่าตัวเองไม่ใช่นักวิ่งครับ มาครับเราจะดาวสแลม เรียบร้อย ต่อยต่อยออกเรือไป ไม่ออกว่ะมันไม่ออกเรือผมจะโดนเองมั้ยเนี่ยเคนนี่เคนนี่ช่วยด้วย เคนนี่ช่วยครูบาด้วยทุบไม่โดนทุบไม่โดนต่อยมึงทำเคนนี่กูทำไมนี่หมากูนะเว้ยมาแล้ว ปลูกต้นไม้ก่อนนะครับปลูกดอกรักวิ่งขึ้นไปเคนนี่ นายทำได้ต่อยไปเลยกูทุ่มแล้วนะสวย บอกเลยว่างานเดียว เคนนี่ เคนนี่ช่วยครูบาด้วยเคนนี่มีระเบิดตีเร็วแล้วก็ อะไรชัตเตอร์ผมไม่รู้แต่มีกระทิงนะกระทิงนี่ dash แล้วตีแรงแต่มึง dash แล้วเอาระเบิดมามีนาโนมิเคนนี่จะเล่นตอนท้ายวงได้ดีนะเพราะว่าระเบิดเนี่ยดีมากๆมันเอาแล้วทุกคนปา smoke ผมไม่ชอบการ smoke เลยคนโดน nerf นะผมว่าโกงเกินไปหน่อยมันสู้ยากนะครับ ไมกี้สายควันชิบหายเคนนี่โดนต่อยโดนระเบิดตัวนี้หนาวนะเคนนี่กูบอกเลยเคนนี่ไม่ย่อท้อนะครับยังไปต่อยเขาในควันนะครับโอ้โหมึงโง่หรือมึงฉลาดเนี่ยเคนนี่กูฝากความหวังไว้ได้ไหมเนี่ย เคนนี่เคนนี่มึงจะตกเรือแล้วเคนนี่เคนนี่เคนนี่เคนตากี้ เคนนี่ล่อมาโดนระเบิดสวยสวยโดนระเบิดหนึ่งอันเคนนี่ มึงบ้าหรือเปล่าวะเฮ้ย โอ้ผมว่าตานี้กูโดน easy แน่เลยอะ มันจะมาแล้วเอเวอรี่เด็ดเคนนี่เด้งตัวออกจากเครื่องนะครับโดนระเบิดอีกแล้วครับศัตรูโดนระเบิดอีกแล้วแต่เลือดศัตรูนี่ไม่ลดเลยนะครับเราจะมาดูในมุมของศัตรูกันบ้างเลือดเขา60นะ ไอ้ขี้ด่าโอ้โหเคนนี่ เคนนี่ นั่นมัน easy แล้วแกกำลังปลุกหมาป่าเดียวดายในตัวฉันไอสัตว์นรกโอ้ 1v2 1v2 โอ้โห พวกคุณไอคนเก่งคนดังไอจันไร เคนนี่โดนลุมตอกอีกแล้วครับเฮ้ยเคนนี่ เคนนี่ ปลูกดอกไม้ก่อนปกป้องเคนนี่ ผมจะไม่ให้เคนนี่ตายต่อยกูอย่างนี้ตัวต่อยเคนนี่อย่าทำหมากู มึงมีควันน่ะไอ้เหี้ย ไพ่มึงมันเฮ้ย กูไปดู ผมว่าผมไหวผมมีทอนหน้านี้ได้ดูดเลือดมาเพิ่มนะครับไพ่ใบสุดท้ายที่เราต้องการคือ ไพ่หิวเลือดไพ่หิวเลือดนี่จะเป็นไอตัวของตัวโล่นะเป็นตัวโล่ฟ้าผมจะอยู่แต่ในนี้มันจะไม่ไปไหนผมสัญญาว่าผมจะไม่ดื้อไม่ซนแล้วก็ไม่ออกจากเรือนะครับกัปตันเคนนี่มึงไปโดนกระทืบอีกแล้วเนี่ย ศัตรูมีแผนจะกระทืบเคนนี่ก่อนนะครับผมจะรอใต้ท้องเรือ หีเลือดกัน ไหวอันนี้บอกเลยไหว อยู่ใต้ท้องเรือผมเป็นนิรันดร์ เขาน่าจะซัดเคนนี่ให้ตายก่อนนะอุ้ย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  สวยสวยกูสวยมันไม่สนผมเลยมันสนแต่เคนนี่ว่ะ โหเอ้ยสนละสนใจกันหน่อยสนใจกันหน่อยเป็นคนขี้น้อยใจเป็นคนนะขากระตุกทุบไม่โดน ไอเวนตาไรเอ้ยเฮ้ยปหมอคางดำมึงเอาไว้วิ่งแล้ววิ่งแล้วเคนนี่ตายแล้วนะครับเคนนี่ยังทิ้งระเบิดให้กูโดนอีก โอ้โหอย่าต่อยออกเขาอย่าต่อยออกนอกเรืออะไรก็ได้อย่าต่อยออกนอกเรือ สวยสวย อย่าต่อยออกนอกเรือขอแค่อย่านอกเรือขอแค่อย่านอกเรือ เลือดมึงเหลือเท่าไหร่เลือดไม่ขึ้นด้วยบั๊ก ทุ่มเลยไม่โดนเลยทุกคนเอออีกนิดเดียวผมใกล้ละผมใกล้ละ เราลาดลาวแล้วนะครับต้องเก็บการ์ดยูเลือดได้การ์ดยูเลือดแล้วแล้วก็ได้ bracing นะครับตอนนี้ผมว่าอาจจะพลิกได้หรือเปล่าแต่เคนนี่นี่ไม่สวยนะโดนลุมต่อยอย่างเดียวเลย เล่นโง่มากนะเคนนี่มันแบบจัดการคนที่อ่อนแอก่อนอะเคนนี่กูโง่มาก <coughs> เฮ้ยเคนนี่ทำ <coughs> เคนนี่ทำคุณงามความดีต่อยคนตกเรือนะครับ มาดิ เราจะท้านะครับ มาเลยกูอยู่นี่กูไม่กลัวมึงหรอกผมจะท้าทายอำนาจมืดเขานะมันเล่นควันนะทุกคนคนก็รู้ว่าควันเป็นการ์ดที่โกงพีมากนะครับแต่ผมไม่อยากใช้ใน deck ผมไม่เฉยมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เราจะรอเขาอยู่ด้านล่างนะครับเขายังปา smoke อยู่เรื่อยๆนะสงสัยต้องรอจังหวะสุดท้ายด่านย้อนโง่มากนะครับผมเล่นไม่ไหวเลยเคนนี่หยิบเฮียอะไรให้ไม่รู้ถ้าหยิบ boxing ring อะผมชิวๆเลย เอ้ยเคนนี่เอ้ย โหมึงสู้กลางแจ้งงี้กูไม่สู้กับมึงหรอกครับลาก่อนเรารอได้นะผมรอได้นี่ก็ปาควันยังเลยโอ้ยไมกี้สายควันถ้าตอนนี้ผมแพ้นี่ก็โดน easy นะครับผมเยือก teammate มันไม่ค่อยดีผมไม่อยากโดนเพื่อนหรอกแต่เคนนี่มึงขี้ริ้วไม่เหล่ว่าการ์ดมันโง่ชิบหาย เฮ้ยผมต้องผ่านสถานการณ์ความเครียดนี้ไม่ได้แพ้เคนนี่ก็จะแพ้ด้วยผมจะไม่ตกเป็นเบี้ยล่างใครนะครับเราจะรอ sudden death วงมาตรงไหนกูไปตรงนั้นอ้าว safe zone มาแบบนี้หมายความว่าไงครับมันเป็นโอกาสของเราหรือเปล่าน่าจะอยู่ด้านบนนะตอนนี้สุดท้ายวงก็จะบีบมาด้านล่างอยู่ดีนะครับไม่ต้องเครียดมากเพราะจุดศูนย์กลางของวงอยู่ห้องล่างเนี่ยเคนนี่ก็จะเฮ้ยนั่นไงเจ็บละมันเจ็บละ ปาควันไปเถอะยังไงวงก็บีบอยู่ดีมันจะบีบมาเรื่อยๆด้วยแล้วมึงจะตายก่อนกู จนก่อนมึงจะยอมวิ่งออกมาข้างนอกอ่ะมึงยังไงมึงก็ตายไอ้ไมกี้นี่เก่งจริงนะผมบอกเลยเก่งจริงน่าเรียบร้อยอันนี้ไม่เรียนหนังสือนะครับ ศัตรูมีการเพิ่มแล้วผมต้องระวังละศัตรูแต่ละคนนี่เดาการเคลื่อนไหวยากมากนะมันฝีมือใกล้เคียงกับผมเลยโดยเฉพาะไอ้ไมกี้นี่เผลอๆเก่งกว่าผมอีกต้องมีลุมบ้างต้องอาศัยจังหวะและท่าทางในการชกชิดจ้วงแทงกูจะกระทืบมึงก่อนหรือมึงก่อน โอ้โหกูนี่อ่อน โอ้ยปลูกต้นไม้ได้ไหมปลูกต้นไม้สวย สวยปลูกต้นไม้ฆ่าโลคีได้นะครับ เอ้ยเอ้ยเออเรียบร้อย ยังไม่เรียบมันมีควันไมกี้ปกป้องหน่อยไมกี้ไม่ใช่เคนนี่ที่เหมือนกันที่หมายแยกมิตรกับศัตรูไม่ออกกูนี่แม่งสวยกูบอกเลยว่าสวยจังหวะนี้มึงไม่รอดหรอกครับฮะผมอ่ะ พกมาความมั่นใจการ์ดเต็มแพ็ค200,000เกมเฮียนี่สุ่มการ์ดได้อย่างยากเลย มึงแอะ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 เคนนี่มันขึ้นห้องบนไปแล้วอุ๊ย ผมโดนแยกจากเคนนี่นะครับเคนนี่วิ่งเข้าควันไปแล้วเคนนี่น่าจะตายนะอย่างเงี้ย ต้องช่วยนะครับ ช่วยไม่ทัน วิ่งลงห้องล่างกันเลยมา สวย กูอยู่ในนี้แหละกูอยู่ในนี้แหละ อยู่ในต้นไม้กูไป ยังไม่ตายนะเสียงยังไม่ตาย ตายหนึ่ง เอาไงล่ะ1 ปะทะ 2อ่ะ1 ปะทะ 2อ่ะ เอ้าหนีดิ รอวงสุดท้ายได้แล้วครับเรามีการเรื่อยๆแล้วผมบอกแล้วว่าบิวผมครบแล้ว แม้ว่าแบบ อาจจะมีตะบองเพชรน้อยไปหน่อยแต่ก็ไหวอยู่ ถ้ารอขึ้นไปข้างบนเราจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่าตัวละครเรามีรีเลือดตลอดเวลาผมจะยอมเป็นคนขี้ป๊อตในสายตาพวกคุณนะแต่รู้อะไรเปล่า ผมต้องชนะ ผมจะทำให้ความหวังของเคนนี่ตัวน้อยสูญเปล่าไม่ได้นะครับแม้ว่าเขาจะไม่เลือก boxing กับผมไอ้ควายเอ้ยหยิบ boxing ก็ชนะแล้วแหมทำทรงชอบเรือยอชเฉยเลยเรียบร้อย <coughs> มาดิ ควายถอกตอกทองช้างเย็ดแม่งไม่ตายเลือดก็ไม่ขึ้นอีกแม่งโดน smoke จน bug ผมหลบนี้ก่อน smoke เขาเฮี้ยจริงนะ ตายยังไม่ตายอีกเหรอเฮ้ยมึงเลือดเท่าไหร่เนี่ย รอนะครับผมไม่อยากเล่นใน smoke โอ้โห ตากูบ้างละ เอ้ยมันต้องงี้ดิเหี้ย ไงล่ะครับไอ้สัตว์ยังไม่เลือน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  ยังไม่เลือน 2v1 เลือนก่อนเลยอันนี้ไม่เลือนเท่าไหร่ไม่เลือนเท่า easy แต่ก็ชัดเจนนะครับว่าเขา 2-1 ผมไม่ลงคือกราฟผมโกงกว่าไงอาจจะเข้าใจได้แต่เคนนี่เนี่ยเป็นเฮียอะไรไม่รู้ชอบโดนวิ่งไล่แล้วก็หนีไม่ทัน การ์ดวิ่งก็เยอะนะเจ้าตัว ชอบวางระเบิดแล้วกูโง่ไปเหยียบ เราจะไม่สู้กับคนเล่นควันนะครับมันเหม็น I don't like smoke ไม่ชอบบุหรี่นะครับเราถอยลงมาก่อนเคนนี่นี่ก็ชอบวิ่งไปทั่วนะครับเป็นเด็กสมาธิสั้นยังไม่หยุดอีกชอบวิ่งเนี่ยชอบวิ่งมึงก็จะไปวิ่งแล้วโดนเขากระทืบไง <coughs> ไอ้เคนหมวยเอ้ย ศัตรูก็ทำอะไรเคนนี่ไม่ได้นะครับเหมือนอัพการ์ดวิ่งเร็วมาอย่างเดียว เสียงคนโดนตีนะครับไม่รู้เคนนี่หรือใครไม่สน กูไม่รู้อะไรทั้งนั้นแต่เคนนี่น่าจะใกล้ตายแล้วเอ๊ะมันลงมาเอาอยากมีเรื่องอ่ะอยากมีเรื่องอันนี้บ้านกูนะเนี่ยโต๊ะสนุกกูแทงให้ไส้ไหลเอาไหมฮะ เคนนี่โอ้จะตายแล้วดูสภาพแค่เขาวิ่งลงมาห้องล่างเว้ยแค่เขาวิ่งลงมาห้องล่างเว้ย เขาจะเล่นง่ายเลยผมบอกเลยนะขอแค่เขาวิ่งลงมาเรียบร้อย safe zone ลงข้างล่างนะครับ ถ้าเคนนี่ถ่วงเวลาได้สักนิดนึงให้มันลงมาช้าๆก็จะเจ็บกันหน่อยมาครับ safe zone ขึ้นแล้วเรียบร้อยต้องแช่ห้องบนนะครับไม่อยากตายแล้วโอ้เขาบ้าพอจะวิ่งลงมาด้านล่างเหรอ ผลักกูออก มีคนรอดนะครับเป็นไอ้นี่ผมจะไม่เสี่ยงนะเพราะว่าเขาไม่มีการ์ดฮิวเราสามารถวิ่งฮิวไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้นะครับ หมัดเขาแรงด้วยประเด็นอะ ถ้าผมพลาดครั้งหนึ่งเขาจะเตะผมออกวงนะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ตอนจังหวะสุดท้ายเราค่อยเปิดดอกไม้ก็ยังไหวครับฮิวไปฮิวไปกูใจเย็นอยู่กูใจเย็นอยู่สถานการณ์แบบนี้สถานการณ์แบบนี้ฮิวเลือดครับเอาเด็กการ์ด smoke การ์ดฮิวใครไหวกันนะเปิดดอกไม้ อันเน่ easy bro bro easy อะไรครับเนี่ยคุณเนี่ยสองคนเนี่ยกระทืบผมไม่ไหวแล้วครับแม่ สกอร์รวมกันเนี่ยโอ้ต้องบอกเลยว่าเบาหวิวนะครับน้องรักง่ายเกินผมไม่รู้เขาจะเอาต่อไหมนะแต่ว่าผมชนะจนพอใจแล้วเราจะไปยืนหน้าตรงที่เขาเล่นกันนะครับเพื่อหยามเกียรติเขามึงจะโทษการ์ดใช่ไหมมึงจะโทษการ์ดมึงจะสุ่มการ์ดใหม่ใช่ไหมล่ะหืม ล้อก่อนไป สักดอกก่อนจาก <laughs> แล้วมึงนอนไม่หลับแน่คืนนี้มึงนอนไม่หลับแน่นะเนี่ยนะไม่พอใจอยากสู้กับกูไงอยากสู้กูไงเดี๋ยวมึงจะพิมพ์คำไหนไปอีกกูจะพิมพ์คำไหนไปอีกครับผมกูดีครับผมกูดีไม่สู้ดิ น่า ไม่ยอม วิธีแก้โปรคือเอา damage สะท้อนอาจจะจริงก็ได้ครับใครจะไปรู้ไม่ยอมไม่ยอมสู้ไม่ยอมสู้ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะไหวไหมวัยรุ่นไหวไหมวัยรุ่น ล้อก่อนเลยล้อก่อนเลยเนี่ยมึงทำให้กูเปิดกล้องมาได้เนี่ยฮะมึงต้องมาดูอยู่เดี๋ยวนี้มอ I'm good เขาถามว่าจะไม่ซัดกับเขาอีกหน่อยเหรอครับผมก็บอกว่าพอใจแล้ว I let they match with you and your friend is fun <laughs> He is not my friend โอ้ยทีงี้นะทำหล่อเขาบอกว่าการได้สู้กับผมและเคนนี่นี่สนุกมากนะครับขอบคุณสำหรับการต่อสู้โอ้โหตะกี้ยัง easy ใส่กูอยู่เลยตั้งแต่เริ่มต้นทำหล่อแม่ทำเป็นพ่อหนุ่ม move on ไปได้ไฟ